สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Warren Channel นะครับผม นะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับ แต่เพื่อให้เพื่อนๆที่รับชมเนี่ยไม่เกิดความสับสนนะครับคอนเทนต์แรกผมนำเสนอวันนี้คือ ให้ชื่อว่าลุงตังพาไปทำ ก็คือเป็นการพาไปทำอาหารทานเองที่บ้านง่ายๆ ไม่ยุ่งยากรสชาติอร่อย อร่อยนะคิดว่าอร่อยนะครับ <laughs> ความรู้สึกผม เมนูวันนี้ผมนำเสนอคือ แกงเขียวหวานนั่นเอง รับรองว่าแกงเขียวหวานผมวันนี้ไม่ยุ่งยาก หน้าตาดีหล่อแน่นอนนะครับ รสชาติอย่างนี้เลยต้องยกนิ้วให้นะครับภาพพร้อมแล้วไปชมส่วนผสมกันเลยครับ มาเริ่มที่ส่วนผสมก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นเนื้ออกไก่ผมหั่นเต๋านะครับ1ชิ้นนะครับหั่นไปเรียบร้อยแล้ว อย่างที่2ก็จะเป็นใบโหระพานะครับ ส่วนอย่างที่3ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็คือผม ใช้1ฝา แล้วก็น้ำพริกแกงเขียวหวาน1กระป๋องนะครับ แล้วก็น้ำกะทิสำเร็จรูป1กระป๋อง มะเขือผมใช้เป็นมะเขือเปราะและมะเขือม่วงนะครับ หั่นและแช่น้ำเกลือเรียบร้อย ผมหาใบมะกรูดไม่เจอจริงๆ ขอโทษด้วยนะครับ ไปงั้นเราไปทำเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ ครับเราก็ใส่กะทิลงไป <laughs> สังเกตว่ากะทิผมนี่แบบเป็นก้อนเพราะว่าที่นี่อากาศมันเริ่มเย็นนะครับ มันเลยเป็นจับเป็นก้อนนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรารอให้มันละลายแป๊บนะครับ น้ำกะทิของผมนี้เริ่มละลายนะครับ ผมก็จะรอให้มัน เดือดนิดนึงนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ อย่าเพิ่งให้มันแตกมันนะครับ นะน่าจะเรียกว่าแตกมันเนาะโอเคเนี่ยเริ่มปุดๆๆขึ้นมาแล้วเห็นไหม ผมก็จะใส่พริกแกงนะครับใส่ทั้งกระป๋องเลย จากนั้นก็คนให้มันเข้ากันนะครับ คนนี่คือคนไปเรื่อยๆนะครับผมคนให้แบบว่าตัวพริกแกงเนี่ยมันละลายเป็นเนื้อเดียวกับ ตัวกะทินะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปน้ำตาลปึกครับไม่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกครับใส่ไปครึ่งก้อนก่อน ตอนนี้เราเห็นว่ามันเริ่มเดือดขึ้นมาครับอันต่อไปคือเราจะใส่เนื้ออกไก่ลงไปนะครับใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่มันเริ่มเดือดผมจะเติมน้ำเข้าไปครึ่งนะครับก็คือกระป๋องกะทิเมื่อกี้ครับเติมใส่น้ำเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วเติมเข้าไปนะครับคือผมไม่อยากให้ น้ำกะทิมันข้นไปผมก็จะเติมน้ำครึ่งหนึ่งก่อน นะครับ น้ำแกงผมก็เริ่มเดือดนะครับผมก็ใส่มะเขือลงไปขั้นตอนนี้สำคัญนะครับผมคือมะเขือเนี่ยถ้าเราแช่ น้ำเกลือไว้เนี่ยเขาจะไม่ดำหรือถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือคือพอเราหั่นเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปในแกงเลยแต่ต้องมั่นใจนะครับว่าแกงของเราเดือด เต็มที่แล้วถึงจะใส่ลงไปนะครับ หลังจากใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็คอยหมั่นกด มะเขือให้มันจมลงไปในน้ำแกงนะครับ เพื่อที่มะเขือเราจะไม่ดำนะครับผม แล้วก็รอให้มันสุกก่อนนะครับ เดือดแล้วนะฮะ ผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับใส่น้ำปลาลงไป ก็ประมาณ1ทัพพีก่อนนะฮะลองชิมก่อนเพราะว่าอย่าต้องระวังนะครับเพราะว่าเครื่องแกงเนี่ย มันจะมีความเผ็ดและความเค็มอยู่แล้วในตัวเครื่องแกงนะครับที่ผมชิมดูเพราะฉะนั้นคือ เราตอนแรกเราใส่ไอ้ น้ำตาลปึกเข้าไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือเราลองใส่ ชิมดูก่อนแล้วลองใส่ไอ้ น้ำปลาเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับลองช้อนนึงก่อนแล้วลองชิมรสชาติก่อนว่าถูกใจหรือยัง ส่วนถ้าใครคิดว่าเผ็ดไม่พอก็จะเติมพริกป่นพริกสดพริกขี้หนูแล้วแต่ตามชอบเลยครับ รสชาติได้ผมตามที่ผมต้องการนะครับผมก็คือผมน้ำกะทิ1กระป๋อง400มิลลิลิตรนะครับผมเติมน้ำเข้าไปอีกครึ่งกระป๋องผมใส่น้ำตาลปึกเข้าไป1ก้อนนะครับแล้วผมเติมน้ำปลาเข้าไปอีก1ช้อน1ทัพพีครับตอนนี้ก็ได้รสชาติผมชอบนะครับตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วขั้นสุดท้ายคือเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปครับ นะครับ ผมแล้วเสร็จเราก็ปิดเตาแก๊สเลยนะครับ แล้วก็จัดการคนมันเลย สังเกตไหมครับว่ามะเขือผมไม่ค่อยดำเท่าไหร่ก็มีบ้างนะ <laughs> แต่ถือว่าโอเคนี่ครับแกงเขียวหวานน่าทานไหม เสร็จแล้วครับแกงเขียวหวานของผม แล้วนี่ไก่ผมหายไปไหนหมดเดี๋ยวก่อนผมหาไก่ผมไม่เจอ อ่ะเจอแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนี่ครับแกงเขียวหวานเป็นไงครับน่าทานไหม เสร็จเรียบร้อยนะครับแกงเขียวหวานฝีมือ Warren เป็นไงครับน่าทานไหมดูสิ มะเขือก็ไม่ดำเห็นไหมครับน้ำแกงเขียว สวยงามมากนะครับ เป็นไงครับน่าทานไหมเนี่ย ข้าวสวยร้อนๆพริกน้ำปลานะครับโอ้โหสุดยอดหรือถ้ากินหรือจะทานกับขนมจีนก็ได้นะครับอร่อยเหมือนกันนะครับผม มาครับเรามาทานกันนะครับแกงเขียวหวานไก่นะครับวันนี้ผมก็ทำเป็น ผัดดอกกุ้ยช่ายด้วยนะครับผม มาเรามาทานกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาชิมน้ำแกงก่อนนะครับมีน้ำแกงนะครับ อร่อยนะ ไม่ได้ชมเลย รสชาติกำลังดีเข้มข้น เค็มๆออกหวานนิดๆมีความเผ็ดหน่อยๆนะครับคือเนี่ยรสผมชอบประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ ข้นมาก อ๋อ เสียดายนะไม่มีน้ำปลาพริก มีน้ำปลาพริกนี่สุดยอดเลย เหตุผลคือขี้เกียจ <laughs> กินกับผัดดอกกุ้ยช่ายด้วย นี่เห็นไหม กินด้วยกัน ไก็อร่อยนะ ผัดแบบเปล่าๆอ่ะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ใส่แค่แครอท ดอก กุ้ยช่ายแล้วก็แครอทนั่นเอง ให้ออกแบบหวานๆหน่อยๆให้มันตัดกับรสแกงโอ้โหเข้ากัน คือประมาณกินเหมือนกินแกงเขียวหวานไข่พะโล้ครับนี่คือแกงเขียวหวานมันต้องเผ็ดใช่ไหมครับไข่พะโล้ออกหวานๆอะไรเงี้ย ต้องรสประมาณเนี้ย ดีมากเลยอ่ะ ถ้าไปซื้อตามร้านไทยที่นี่ส่วนใหญ่นะ ผมอะบอกเลยว่าส่วนใหญ่อะน้ำแกงเขาจะค่อนข้างจะเหลวมากใส่น้ำเยอะน้ำซุปเยอะผมคิดว่านะ เพราะว่า กะทิมันแพง ถ้าทำเองที่บ้านอ่ะมันจะเข้มข้นเพราะเราสามารถกะปริมาณน้ำกะทิได้ สวดยอดเลยครับ ผมก็อยากทำอะไรกินค่ำๆนี้ผมอร่อยผมกินข้าวเยอะมันจะอ้วน ผมไม่ไหวครับ นี่ถ้ามีไข่พะโล้นะตายตาย สองจานพูนๆแน่ผม เห็นไหม ไก่ เฮ้ยผมหากล้องไม่เจอเดี๋ยวผมไปมองอีกฝั่งนึงอ่ะเห็นยัง ไก่ ไก่อ่ะ หั่นเป็นชิ้นโตๆเลยนะครับ มันจะได้แบบว่าเวลาเรา ทำเสร็จแล้วเนื้อมันจะไม่กระด้างมาก ถ้าเราหั่นเป็นสไลด์ชิ้นเล็กๆอะเวลาเราทำเสร็จเราต้มเสร็จอะเนื้อมันจะแข็งไป ถ้าทำอย่างเงี้ยมันเนื้อมันจะนุ่มกำลังดี นี่ก็เป็นไก่ติดกระดูกนะ รสชาติจะดีมากเลย อ่ะ อีกสักคำหนึ่งผัดดอกกุ้ยช่าย เข้ากันเข้ากัน สุดท้ายนะครับ กินยั่วก่อน นุ่มมากๆได้ยินเสียงสดไหม สดเป็นน้ำได้เลยอ่ะ โอเคครับ ถ้าชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แถมรสชาติดีอร่อยด้วย อย่าลืมนะครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย